ปิดฉากเส้นทางการเป็นนักร้องประกวดบนเวทีได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วล่ะ สำหรับน้องลีโอ อธิป ในรายการไมค์หมดหนี้ สำหรับคนคนนี้แล้ว เก่งอีหลีพี่น้อง แชมป์ไมค์หมดหนี้ บ่แม่นสมัยเดียวหรือสองสมัย แต่เป็นแชมป์ไมค์หมดหนี้ 200 สมัยพี่น้อง ลีโอ อธิป ปิดฉากเส้นทางการเป็นนักร้องประกวดได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดของที่สุด ต่อสู้หรือสู้ต่อในเส้นทางของศิลปินต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้แฟนเพลง FC แฟนคลับ ติดตามผลงานของน้อง เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปนะคะ สำหรับน้องลีโอไมค์หมดหนี้ แชมป์ 200 สมัย ลีโอ อธิป ขอยุติบทบาทแชมป์ 200 สมัย แต่ภาพความทรงจำและเสียงของน้องก็ยังคงประทับอยู่ในใจของแฟนๆ FC แฟนคลับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกผู้ทุกคน ยินดีบนเส้นทางแห่งความสำเร็จจ้า